สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พบกับรายการเด็กอวดดี เราจะพาไปอวดดีนะครับเรื่องของการเต้นครับ นี่ใครที่ชื่นชอบเรื่องของการเต้น cover dance นะครับผมวันนี้ผมจะพาไปเรียนเต้นกับครูมิกครับวันนี้นัดกับครูมิกไว้เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมผมต้องบอกอย่างนี้ว่าครูมิกเนี่ยดีกรีไม่ธรรมดานะเป็นเด็กรุ่นใหม่แต่สอนเต้นให้กับศิลปินที่โด่งดังเยอะแยะมากมายนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับศิลปินหลายๆคนก็ชื่นชอบนะครับน้องๆหลายคนชื่นชอบแน่ถ้าพูดชื่อมาถ้าจะเป็นใครบ้างหรือว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูเทคนิคการเต้นกับครูมิกสุชาครีมิ่งพึกกันดีกว่านะครับกับทีมของจีรันสตูดิโอไปกันดีกว่าครับ
I used to go out and party and stand around, 'cause I was too nervous to really get down. But I yeah, learn to be free. I got up on the floor so somebody could choose me.
นี่คือสตูดิโอของเราเหรอมิก
ใช่ครับจีรันสตูดิโอครับผม
มัน นี่ถ้าผมหลับตาคือคือถ้าปิดม่านนะนึกว่าอยู่ในกรุงเทพเหรอ
อ๋อขอบคุณ
ไม่คิดว่าจันทบุรีเลยจะมีสตูดิโอที่ดูสวยงามและดูมีมาตรฐานแบบนี้จริงๆ
อ๋อขอบคุณมากครับ
นะฮะอันนี้คือสิ่งที่เราอยากให้การเต้นมันดำเนินต่อไปเรื่อยๆเราจึงมีตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันเหมือนวันหนึ่งมันเหมือนต้องมันต้องมีที่ของตัวเองครับแล้วก็ต้องมีเป็นศูนย์รวมทุกคนที่สามารถมาที่นี่แล้วก็ได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบนั่นก็คือการเต้นด้วยกันครับมันคือภาษาที่คุยกันแล้วเราจะเข้าใจกันที่นี่ที่นี่ก็จะเปิดรับทุกคนไม่ว่าใครจะเป็นยังไงอยู่ตรงไหนก็สามารถมาลงมาที่นี่ได้แล้วก็มาเต้นด้วยกันได้ครับ
อืม อืมเราจะได้เต้นได้ enjoy ไปด้วยกันด้วย
ใช่ครับ
พี่อยากรู้จริงๆเลยทำไมทำไมเราถึงชอบเต้น
จริงๆถ้าเท้าความตอนแรกอะผมอยากเต้นเพราะว่าผมอยากไปโชว์สาว
อ่า
เป็นเป็นแบบงาน
มันมันมันหล่อนะมันเท่นะ
ใช่มันเป็นงานวิชาเป็นเป็นงานวิชาการโรงเรียนหญิงล้วนอะไรเงี้ยครับแล้วผมอะอยากทำทีมเต้นแล้วก็ไปโชว์ผู้หญิงแล้วก็แบบให้เขากรี๊ดกรี๊ดแล้วเอ้ยแล้วเรารู้สึกสนุก
สาวๆมอง อ่า ให้เขากรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอืมอืม
เรารู้สึกเอ้ยมันเท่มากเลยอะไรเงี้ยครับแต่พอมันเต้นมาเรื่อยๆสักพักหนึ่งผมรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่แค่นั้นแล้วครับการเต้นมันให้อะไรมากกว่าผมมากให้ผมได้มากกว่านั้นอีกแล้วก็คือมันมันให้ เพื่อนให้ความสนุกความสุขทุกๆอย่างครับไม่ว่าจะเป็นแบบคือมันทำให้ผู้คนมีความสุขกลับไปกับเราด้วยได้ดูโชว์เต้นของเราได้ดูการนำเสนอที่เรานำเสนอกับการเต้นอะไรเงี้ยครับมันก็เลยตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันคือชีวิตผมไปแล้วด้วย
แล้วได้ข่าวว่าเรามีโอกาสไปถึงระดับโลกเลยใช่ไหมครับเล่าให้ฟังหน่อยไปมายังไงครับ
ใช่ครับ ก็มันจะมีชื่อการแข่งขันเป็น Hip Hop World Hip Hop Dance Championship ครับก็คือเป็นการแข่งเต้น
ครับ
Hip Hop
อืม
เหมือนจริงๆเหมือนกับการแข่งโอลิมปิกของ Hip Hop เลยครับ
ครับ
ซึ่งก็จะมีจัดแข่งของแต่ละประเทศแต่ละประเทศประเทศไทยก็จะเป็นงานชื่องาน Thailand Hip Hop Dance Championship ครับก็คือจะคัดตัวแทนของประเทศไทยอันดับ
อืม ครับ
หนึ่งถึงสาม ครับได้เป็นตัวแทนประเทศไทยแล้วก็จะได้ไปแข่งต่อที่อเมริกาครับที่สหรัฐอเม้ริกาเป็นระดับโลกก็คือจะมีทั้งหมด
โอ เห็นเห็นบอกว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่นักเต้นหลายๆคนอยากไปมาก
ใช่ครับมันเหมือนเป็นงานแข่งโอลิมปิกอะครับนักกีฬาแต่ละคนก็อยากจะใฝ่ฝันเพื่อเป็นทีมชาติแล้วก็แข่งโอลิมปิกอันนี้ก็เหมือนจริงๆก็เหมือนเป็นทีมชาติทีมหนึ่งที่คือเราไปถึงนู่นนะครับเราก็จะได้แข่งกับประมาณห้าสิบประเทศทั่วโลกครับที่มาแข่งด้วยกันแล้วก็จะเป็นคัดที่หนึ่ง
ครับ อืม โอ้
สอง สามของแต่ละประเทศมารวมแข่งที่นี่กันอีกทีหนึ่ง
อืม อืมเวอร์เนี่ย
เมื่อก่อนผมเคยไปอยู่สองครั้งครับปีสองพันสิบห้ากับสองพันสิบหก
อ่า อ่า
ไปห้าคนครับชื่อทีมชื่อทีมว่า
ห้าคน
Remixer ครับ
อ่าแต่ได้ข่าวว่าพอเราไปห้าคนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากให้น้องๆที่มีความรู้สึกเรื่องของการเต้นหรือชื่นชอบการเต้นมาอยู่บนเวทีแบบนี้เหมือนกับเราจนพาน้องๆจันทบุรีเนี่ยไปถึงสิบหกคนจริงไหม
มีห้าคน ใช่ครับ
ไหนเล่าหน่อยให้ฟังเป็นยังไง
เพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วผมแค่ผมแค่รู้สึกว่าผมมามากันห้าคนแล้วผมรู้สึกว่ามันจะมีแค่นี้เหรอวะเด็กจันอะไรเงี้ยให้อยากให้จะมีแค่ห้าคนผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วต่อไปมันต้องมีมากกว่านี้ทีนี้ผมก็รู้สึกว่าผมอยากทำทีมเต้นหนึ่งขึ้นมาแต่ทีนี้ในทีมเต้นผมเนี่ยผมอยากทำให้เป็นเด็กจันทั้งหมดเลย
อืม
แล้วก็เลยที่
ไม่เลือกสถานศึกษาไม่เลือกพื้นที่แต่ขออยู่จันทบุรีเป็นคนจันทบุรี
ใช่ครับ ใช่ครับก็เลยอยากให้เป็นชื่อทีมเป็นชื่อจังหวัดไปด้วยมันจะได้
อืม ครับ
represent ได้อะไรครับผมก็เลยทำขึ้นมาแล้วก็ตอนนี้มีสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบถึงสามสิบ คนครับ
ครับ
ก็ได้ไปแข่งของรอบประเทศไทยนะครับมี ยี่สิบสาม คนที่ไปแข่งก็ได้ที่อันดับที่สามมาเป็นครั้งแรกที่แข่งรอบรอบนี้ด้วยครับตอนนี้ตอนนี้จุดผมนะจุดของผมเมื่อก่อนผมอยากแข่งเต้นได้ที่หนึ่งของโลกด้วยซ้ำ
ครับ โอ้โห ใช่ไหมฮะ อืม ครับ อืม
นี่คือจุดจุดเป้าหมายสูงสุดผมเลย
ครับ
แต่ตอนนี้เป้าหมายผมมันเปลี่ยนไปแล้วอะ
ครับ
ผมไม่รู้สึกว่าอยากได้ที่หนึ่งขนาดนั้นแล้วผมรู้สึกแค่ว่าผมอยากทำแบบนี้ไปเรื่อยๆด้วยการให้ให้โอกาสให้ความรู้ให้อะไรต่างๆที่เขารู้สึกว่าเขาเขาจะ
อืม
happy และเขามีความสุขที่ทำตรงนั้นอะไรเงี้ยมันมันคือมันคือจุดที่ผมผมมีความสุขและผมสนุกผมอยู่กับมันได้ขนาดนี้ผมก็ผมโอเคแล้วอะผมไม่ต้องการอะไรมากไปกว่านั้นละ
ใช่ โอ้โหคุณผู้ชมฮะน้องๆหลายๆคนที่ชมอยู่หลายคนแบบฟังแล้วมีแรงบันดาลใจจริงๆฟังแล้วรู้สึกแบบ อยากที่จะลุกขึ้นมาเต้น และถ้ามีโอกาสเต้นก็อยากจะเอาโอกาสนี้ส่งต่อให้กับน้องๆนะฮะเดี๋ยววันนี้ครูมิกจะสอนผมสักท่าหนึ่งได้ไหมฮะ
ได้ครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปให้ครูมิกสอนกันดีกว่าไหนจากสอนน้องๆมาหลายคนแล้วเดี๋ยววันนี้สอนผมบ้าง
ครับ
พอไหมฮะ
พร้อมครับผม
เราไปลองฝึกเต้นกับครูมิกกันดูครับไป้
เย
เอาล่ะคุณผู้ชมฮะตอนนี้ครูมิกจะสอนผมแล้ววันนี้มีกี่ท่าครับครูมิก
ครับผม วันนี้มีสองท่าครับ
สองท่า
มีชื่อท่าว่า Wow
โว้
กับชื่อท่าว่า City Rock ครับ
City Walk
City Rock ครับ Rock ใช่ครับ
Rock City Rock โอเค
ใช่ครับ
สองท่านี้มัน
จริงๆมันเป็น
มันง่ายมากนะเอาจริงๆป่ะ
จริงๆมันเป็นท่าที่เราเห็นแล้วใน TikTok นะครับ
อ๋อแอปพลิเคชัน TikTok
ใช่แต่ว่าทีนี้มันจะมันมี basic อยู่ในนั้นด้วยก็คือวันนี้จะสอนเป็นชื่อท่านั้นลงไปด้วยอย่างนี้ท่านี้ครับอันนี้ชื่อท่าว่า
อืม
Wow ครับ W O
แค่นี้นะนะ
ใช่ครับ W
แค่นี้นะหมู
ใช่ครับ Wow ครับแต่นี่คือมันเป็นท่าที่เหมือนกับว่าถ้าสมมติเราเต้นแค่นี้เลยมันจะง่ายไปครับก็เลยมีท่านิดนึงเพื่อให้มันเข้าสู่ท่าของมันบูมได้
อ๋อ เพราะมันเหมือนเหมือนเวลาจะพูดต้องมีเกริ่นหน่อยนึงอะไรประมาณนี้ก็ต้องมีแบบนำนิดนึงก่อนที่จะมาโว
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับโวแล้วก็อีกท่าหนึ่งคือท่า
อ่า
City Rock ครับ City Rock คือท่านี้ครับแล้วก็โยกปุ๊บใช่โยกแอนโยกครับมันมาจากคนชื่อ City Bank ครับแล้วเขาก็
อ๋อ
เป็นเป็นท่าที่เขาเต้นอยู่ในกลุ่มเพื่อนอะไรครับแล้วเขาก็เอ้ย
ครับ
you ทำอะไรน่ะท่าอะไรเขาก็เลยแบบเอาชื่อตัวเองใส่เข้าไปเลยเป็น City Rock อะไรอย่างเงี้ยครับมาจากคำว่า
อ๋อ
City Bank คือชื่อของเขาแล้ว Rock ก็แปลว่าโยกอะไรเงี้ยครับโยกไปโยกโยกก็เลยกลายเป็น
เป็น โจ
City Rock City Rock
เอาละมาอีกสักรอบหนึ่งรอบนี้ยังนับก่อนต้องนับถึงแปด
โอเค โอเคครับ ใช่ครับ
เจ็ดไม่ได้
ไม่ได้ครับมันมันเป็นห้องเพลงของมันครับ
โอเค อ๋อห้องเพลงโอเคโอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วพอหมดแปดปุ๊บมันจะขึ้นห้องใหม่ก็จะนับเป็นหนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดไปเรื่อย
หนึ่งสองสามโอเคอ่ะรอบแรกคุณมิ่งนับก่อนนะ
ได้ครับ
โอเคครับผมพร้อมไป
โอเคครับอ่ะครับ ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองขึ้นสามลงสี่ห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่โยนห้าหกเจ็ดลงแปดแย่
คุณมิกมีอะไรอยากจะบอกน้องๆหรือว่าเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านแล้วมีความสนใจเรื่องของการเต้นอยากจะมาเต้นอยากจะมายืนแบบจุดของมิกแบบนี้
ครับทำเลยครับเต้นเลยครับ
อืม
อยู่ตรงไหนก็เต้นได้เดี๋ยวนี้มันไม่จำเป็นต้องมีห้องซ้อมหรือมีอะไรแล้วแต่ถ้าอยากจะจริงจังอยากจะมารู้ว่าตัวเองสิ่งนี้คือสิ่งที่ใช่หรือเปล่าก็ออกมาเรียนเต้นดีกว่าครับเพราะว่า
อืม
เราเรียนเต้นอยู่บ้านหรือว่าดู YouTube ดูอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เท่ากับมาเรามาสอนกันแบบเนี้ย
ครับ
เราดูวิดีโอเราเต้นได้จริงแต่ว่ากับ
เราไม่รู้ความหมายไม่รู้ชื่อท่าไม่รู้ที่มาที่ไปเออ
ใช่เราไม่รู้ว่า basic ของมัน อะไรเงี้ยพอเรามาเรียนเราก็จะได้เข้าใจมากขึ้นเพราะว่าอย่างน้อยเต้นมันก็เป็นศาสตร์อย่างหนึ่งครับเป็นวิชาความรู้ที่มันต้องเรียนมันต้องมีการฝึกฝนมันต้องเริ่มจาก basic เริ่มจากท่าเต้นต่างๆไปเรื่อยให้เราเข้าใจมันมากขึ้นเลยครับก็เต้นเลยครับเต้นมันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครครับมันมีแต่ความสนุกความบันเทิงครับเราก็ทำมันออกมาแล้วก็อย่าลืม
จะรอช้า ครับ
enjoy กับมันด้วยสนุกกับมันด้วยแล้วผลลัพธ์ที่ได้มันก็ตามมาเองครับ
อืม ครับ
Uh, let's go มีเธออยู่ด้วยกันมันก็คงจะดีโคอยากให้เราสนิทเหมือนสติทกับลีโล Hey ก็คืนนี้มันเหงาไม่เอาอีกแล้ว 'Cause I need you right now อย่าเพิ่งไปไหน ไหมช่วยทำให้ฉันฟังดีถ้าหากคืนนี้เธอเองก็เหงาอยู่เหมือนกัน อยู่คืนอย่างนี้มันคงจะดีถ้าเธออยู่กับฉันจะกลับไปเหงาทำไมคนเดียว ฉันว่าเราควรอยู่ด้วยกัน ฉันว่าเราควรอยู่ด้วยกัน Hey, hey อย่าเพิ่งไปไหนได้ไหมช่วยทำให้ฉันฟังดีถ้าหากคืนนี้เธอเองก็เหงาอยู่เหมือนกัน ดึกดื่นอย่างนี้มันคงจะดีถ้าเธออยู่กับฉันจะกลับไปเหงาทำไมคนเดียว ฉันว่าเราควรอยู่ด้วยกัน อยู่กับฉันนานๆนะเธอ ก็คืนนี้มันช่างหนาวและเหงาเหลือเกิน ถ้าเธอกลัวให้กอดฉันไว้ I'll make love to you tonight ขอได้ไหมได้ไหมเมื่อค่ำคืนนี้ไปด้วยกัน ไม่ช่วยทำให้ฉันฟังดีถ้าหากคืนนี้เธอเองก็เหงาอยู่เหมือนกัน ดึกดื่นอย่างนี้มันคงจะดีถ้าเธออยู่กับฉันจะกลับไปเหงาทำไมคนเดียว ฉันว่าเราควรอยู่ด้วยกัน ฉันว่าเราควรอยู่ด้วยกัน
That's right.
Your boy. I'm making love to you. Yeah.
หูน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 คุณผู้ชมฮะตอนนี้เนี่ยหลาย ๆ อย่างเทคโนโลยีก็พัฒนากันไปเยอะมากนะเริ่มมาใช้พลังงานไฟฟ้า แม้แต่รถนะรถ จักรยาน มอเตอร์ไซค์ โกคาร์ทหลาย ๆ อย่าง ตอนนี้ต้องมาพึ่งพลังงานไฟฟ้า น้อง ๆ วิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีครับ สามารถพัฒนานะครับผม ยานพาหนะต่างๆ ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าได้ และที่สำคัญไม่เท่านั้นนะเขาสามารถพัฒนา จุดหรือว่าเขาเรียกเป็นสถานีชาร์จไฟฟ้าให้กับรถอีกด้วย และน้องๆก็ต่อยอดไปจนถึงเรื่องของการทำ ปิดไฟฟ้าผ่านสมาร์ทโฟน โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆ อยากจะพาไปเรียนรู้ อยากจะพาไปพูดคุยว่าน้องๆเขามีแนวความคิดยังไงถึงได้ทำแบบนี้ แล้วก็ต่อยอดสิ่งเหล่านี้อย่างไรกันบ้าง ห้ามพลาดกับเด็กอวดดีนะครับ ถ้าพร้อมแล้วตามไปดูกับผมกันดีกว่าครับ ไปกันเลย
สวัสดีครับ ผมณัฐวุฒิสุทธานะครับ ชื่อเล่นชื่อนัท
น้องนัทนะ
ครับผม
น้องนัทครับอยู่สาขาอะไรครับผม
แผนกช่างไฟฟ้าครับ
แผนกช่างไฟฟ้าซึ่งดูแลนี่พวกนี้เลย
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับทั้งหมดอยู่แผนกเดียวกันไหมครับ
แผนกเดียวกันครับ
แผนกเดียวกัน
ครับผม
ทำไมถึงเลือกที่จะเข้าเรียนแผนกนี้ครับน้องนัท
ผมว่าช่างไฟฟ้ามันหางานง่าย ใช่ครับ คือ มันต่อยอดได้ไกลอะพี่
ได้ข่าวว่าน้องนัทเนี่ยระหว่างเรียนก็ออกไปทำงานที่เกี่ยวกับไฟฟ้าได้ด้วย
ใช่ครับ
รับงานทำอะไรครับ
เป็นช่างแอร์ครับ
ช่างแอร์
ใช่ติดตั้งระบบเครื่องปรับอากาศ
โอ้คุณผู้ชมเป็นไงล่ะสาขานี้ไม่ได้ เรียนแบบผ่านๆไปนะเพราะสามารถไปทำอาชีพได้สร้างอาชีพได้
ครับ
รวมไปถึงนี่ต่อเติมเป็นยานพาหนะด้านหลังได้
ครับ
และก่อนที่จะมาทำพวกยานพาหนะที่อยู่ด้านหลังเนี่ย ทำไมเราถึงคิดทำได้ยังไงขึ้นมาหรือว่ามีโปรเจกต์หรือยังไงไหมครับ
คือทุกวันนี้น้ำมันมัน เหลือน้อยลงอะพี่
ครับ
แล้วมันเพิ่มสูงขึ้น
อืม
ผมก็เลยคิดว่าผมเรียนไฟฟ้าเนี่ยผมจะทำยังไงให้มัน เหมือนประหยัด ค่าน้ำมันพวกนี้ได้
มอเตอร์ไซค์ธรรมดาเราเอ่อเติมน้ำมันนะแต่วันนี้มอเตอร์ไซค์คันนี้ไม่เติมน้ำมันใช่ไหม
ใช่ครับผม
ครับผมสวัสดีครับชื่อน้องอะไรครับแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ ผมณัฐวุฒิงามสลักครับ
ชื่อเล่นชื่อน้อง
ชื่อฟุกครับ
น้องฟุ๊กคันนี้แนวคิดอะไรยังไงไหนเล่าพี่ฟังหน่อย
ก็คือตอนนี้เป็นการเปลี่ยนนวัตกรรมของโลกด้วยส่วนหนึ่งในการที่จะเปลี่ยนเครื่องยนต์ใช้พลังงานเชื้อเพลิง
อืม ครับ
มาเปลี่ยนเป็นโลกยุคใหม่ก็คือใช้พลังงานไฟฟ้าทดแทนแทน
อืม ครับ ก็เลยเป็นพลังงานไฟฟ้า
ใช่ครับผม โดยการที่เครื่องจะมีจุดประสงค์หลักๆ ก็คือการใช้งานทั่วไป
ครับ
โดยเฉลี่ยคนอายุของคนเนี่ยที่สามารถใช้งานก็คือวันหนึ่งอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโล
อืม
คันนี้จะวิ่งได้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
ระยะทางจะอยู่ที่ประมาณเฉลี่ย หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่ะ แบตเตอรี่ หลักๆก็คือตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตก็คือจะแตกต่างจากแบตเตอรี่ของรถยนต์ทั่วไป
ครับ ครับ
อายุการใช้งานจะนานขึ้น
อืม
สองคือการจ่ายไฟที่ดีขึ้น
อืม
เหมาะกับรถยุคใหม่เลยครับ
โอ้คือตอนนี้เนี่ยเรื่องของรถเทคโนโลยีไฟฟ้าเนี่ยมาแรงมาก
ใช่
คือเราสามารถที่จะพัฒนาเป็นมอเตอร์ไซค์ได้เลย
ใช่ครับผม
มาหาที่แผนกไฟฟ้าที่นี่เลย
ใช่มีรับรอง
จัดการให้เพราะว่าเราเราทำไว้หมดแล้ว
ครับผม
วันนี้วันนี้อาจจะยังไม่ได้เห็นว่าเขาใส่ปิดนู่นปิดนี่เนื่องจากอยากให้เห็นในตัวระบบใช่ไหมครับก็อาจจะเป็นในภาพนี้แต่ถ้าใครอยากได้รถจากมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามาหาได้เลย
ใช่ครับผม มาได้เลยครับ
ณัฐวุฒิพร้อมดูแลให้เลย
พร้อม service ตลอดครับผม
พร้อม service เพราะว่าเราทำเองเลย
ใช่ครับผม
นะโอเคน่าขี่มากๆเดี๋ยววันนี้ขอยืมขี่ด้วยได้ไหมฮะขี่กลับเลยนะ
ได้ครับผม ได้เลยถึงบ้านเลย
นะ
ตอนนี้แบบตอนนี้พลังงานสะอาดกำลังมาแรงนะคะ
ครับ
เด็กก็เลยเอออยากได้พาหนะที่ใช้พลังงานสะอาดนี้เพื่อจะไม่แบบลดโลกร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเด็กก็จะมีแนวคิดว่าผมอยากได้จักรยานครับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ซึ่งซึ่งบอกได้ว่าทุกสิ่งอย่างที่ออกมาเป็นโปรเจกต์เนี่ยเกิดจากความคิดแล้วก็ความตั้งใจอยากจะทำอยากจะแก้ไขของเขา
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ดึงเราไม่ได้แบบไปสั่งว่าคุณต้องทำเรื่องนี้คุณต้องทำเรื่องนั้นเด็กอยากทำเอง
ค่ะ
และเราสนับสนุนส่งเสริมเขายังไงครับ
ก็ เวลาเด็กอยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีปัญหาติดขัดเนาะเพราะฉะนั้นเราเป็นครูเราก็จะมีแบบโอกาสได้ไปช่วยเหลือเขา
ครับ ครับ
ปัญหาอะไรต่างๆเขาจะปรึกษาเราเราก็จะเป็นคน
ครับ ไปช่วยให้คำที่ปรึกษา
แก้ปัญหานั้นให้
โครงการนี้ชื่อว่า Green Energy Charger ครับ
ครับ
คือนำพลังงานแสงอาทิตย์มาเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าแล้วเอามาชาร์จครับ
นี่คือพลังงานแสงอาทิตย์และแผงโซลาร์เซลล์อยู่ไหนครับ
อยู่ด้านบนครับ
อยู่ข้างบนนี้
ครับ
แล้วก็ต่อลงมานี้
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วพี่เห็นมีตู้สองอันต่างกันไงอะ
เอ่อมันมีชาร์จแบบสองแบบครับ อันนี้เป็นแบบใช้ เอ็ม พี พี ที ครับ
ครับ
จะช้ากว่าแต่ปลอดภัยกว่าอีกแบบนึงครับ อันนี้
อ๋อนี่นี่คือเร็วต่อตรงเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่นี้อาจจะเป็นระบบที่ไม่ได้ต่อตรงแต่จะช้านิดนึงแต่ปลอดภัยสำหรับคนที่ไม่เก่งเรื่องของการระบบไฟต่างๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมก็คือถ้าเราไปตามแบบว่าสถานีทั่วไปที่เขามีบริการแบบนี้ส่วนมากจะเจอตรงนี้
ใช่ครับ
ต้องไหมอืมอ่ะยังไงครับแล้วตอนนี้ต้องการชาร์จแบตคันนี้เดี๋ยวพี่จะต้องออกออกไปขับอีกพี่ติดใจมาก
ได้ครับ เดี๋ยวช้าๆไปเลย อืม
เอาละเดี๋ยวตอนนี้น้องๆก็สาธิตสมมติชาร์จให้เต็มเนี่ยเราขับหมดเลยนะสมมติเราขับหมดเลยแล้วเรามาชาร์จให้เต็มกี่ชั่วโมงในการชาร์จ
อ่า ประมาณหกชั่วโมงครับ
หกชั่วโมงชาร์จเต็มปุ๊บก็พร้อมออกได้เลย
ใช่ครับ
นี่เป็นสถานีนะครับพลังงานสะอาดของน้องๆนะครับโอเคงั้นปล่อยชาร์จไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเต็มเดี๋ยวเรามาเราไปขับกันนะครับ ได้ข่าวว่าเราได้มีการเอาองค์ความรู้ของพวกเราอะครับไปร่วมกับองค์กรภาคเอกชนหรือว่าหน่วยงานต่างๆในการผลิตอะไรที่คลองแสนแสบนะ
เอ่อเครื่องบำบัดน้ำเสียครับ
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม เครื่องบำบัดน้ำเสียยังไงครับไปทำอะไรมาไหนเล่าให้ฟังหน่อย
เอ่อไปติดตั้งแผงโซล่าร์แล้วก็ตัวเครื่องบำบัดน้ำเสีย ที่คลองครับ
ให้ ก็คือไปออกแบบให้ในเรื่องของระบบโซลาร์เซลล์
ใช่ครับ ครับ
ระบบ การบำบัดน้ำเสีย
บำบัดน้ำเสีย
ให้เขาเรียบร้อยอันนี้เป็นสิ่งที่เราได้ออกไปทำให้เป็นไงครับดีใจไหมครับได้ไปช่วยเหลือสังคมด้วย
ใช่ครับ อ่า ดีใจครับ
ดีใจนะครับผมแล้วก็การทำกิจกรรมโปรเจกต์ต่างๆวันนี้ในเรื่องของการออกแบบรถออกแบบยานพาหนะหรือออกแบบปลั๊กไฟ
ครับ
รู้สึกเป็นไงครับเราคิดไหมว่าโอ้โหวันนี้เราจะได้ทำอะไรหลายๆอย่างแบบนี้
อ่าตอนยังไม่มาเรียนก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
ไม่คิดเลยว่าเราจะจะทำอะไรจะไปยังไงพอได้มาทำแล้ว
ครับ
มันตกลงตกใจตัวเองไหมแบบเฮ้ยเราเก่งขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเราแบบพัฒนาอะไรได้หลายอย่างเลยใช่ไหมครับ
ครับ
มีอะไรอยากจะเชิญชวนน้องๆที่อยู่ทางบ้าน มา เรียนในสาขาเราไหมครับ
เอ่อสาขาไฟฟ้านี่มัน การงานหรือ สิ่งที่เราประดิษฐ์ออกมามันสามารถ สามารถทำโดย จากวิชาที่เราเรียนเป็นพื้นฐานอยู่แล้วเราได้ลองทำได้ลองสร้างขึ้นมาอยู่แล้วก็อยากจะเชิญน้องๆทุกคนนะครับมาเรียนที่แผนกช่างไฟฟ้าของเทคนิคจันทบุรี
ครับ ครับ
อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่น้องๆอยากทำและยังไม่มีความรู้ก็มาศึกษาที่นี่แล้วสร้างมันมาออกมาได้ครับ
ที่นี่สาขานี้ไม่ได้ทำแค่ยานพาหนะเป็นพลังงานไฟฟ้าอย่างเดียว นี่ครับในยุคดิจิตอลแบบนี้ยุคที่มันเทคโนโลยีแล้วก็บางคนใช้ชีวิตกับสมาร์ทโฟนเยอะมาก
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นครับน้องๆก็คิดค้นต่อยอดนะครับว่าเอ๊ะทำยังไงที่เราจะเอาสมาร์ทโฟนกับระบบไฟฟ้าภายในบ้านเนี่ยมาจูนกันเข้ายังไงได้ก็จนเป็นผลงานชิ้นนี้
ครับผม ครับผม
นั่นคืออะไรครับ
สมาร์ทโฟนครับ
สมาร์ทโฟน
ครับผมปลั๊กไฟควบคุมด้วยสมาร์ทโฟนครับผม
ปลั๊กไฟควบคุมด้วยสมาร์ทโฟนหรือว่าสมาร์ทโฟน
ครับผม ครับผม
นะฮะเราทำยังไงถึงเรามีแนวคิดนี้เกิดขึ้น
ผม แนวคิดของผมคือว่าตอนนั้นนะผมไม่ได้อยู่บ้านครับแล้วว่าการที่เราจะกลับบ้านไปปิดเครื่องใช้ไฟฟ้ามันเสียเวลามากครับ
ครับ อืม อืม
แต่ว่าเราสามารถลดเวลาโดยการที่แบบว่าเราอยู่ข้างนอกแล้วก็สั่งการด้วยผ่านมือถือครับ
อืม
ลดเวลาได้มากเลยครับ
กดตรงนี้นะไม่มีสวิตช์ตรงนี้คุณผู้ชมไม่มีสวิตช์นะฮะ ดวงที่สอง ดวงที่สาม ดวงที่สี่ หนึ่ง กดตรงนี้เลยจบ
ครับผม
ปิดตรงนี้ได้ไหม
ได้ครับ
นี่ โอ้โห โอ้โหไร้สายด้วย
ครับ
แต่พี่เห็นมีเวลาขึ้นตรงนี้ด้วยคืออะไร
คือเราสามารถตั้งเวลาได้ครับ
ตั้งเวลาได้
ครับผม
คือบางทีเราจะปิดไฟเราลืมหรือไม่บางทีนอนเล่นโทรศัพท์เพลินๆหลับอ้าวลืมปิดไฟทำยังไงตั้งเวลาเลยจ้าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับตั้งครับ
อืมนี่นะคุณผู้ชมง่ายมากแล้วนอกจากเสียบไฟเปิดไฟแบบนี้ได้เนี่ย
ครับผม
เราสามารถเสียบปลั๊กอย่างอื่นได้ไหม
ได้ครับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้หมดเลยครับ
ชาร์จแบตได้
ได้ครับ
ทำอะไรได้หมด
ได้ครับ
ที่ใช้ไฟฟ้า
หม้อหุงข้าวทำอะไรก็ได้ครับ
โอ้อันนี้เป็นผลงานชิ้นที่เราคิดค้นขึ้นมา
ครับผม
ค่ะสำหรับนักศึกษานะคะที่จบชั้นปวสสองไปเนี่ยค่ะทุกคนเนี่ยจะไม่ได้แค่วุฒิปวสไปอย่างเดียวนะคะแต่ทุกคนเนี่ยก็จะได้ใบผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานจากสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถไปประกอบอาชีพได้โดยที่ถูกต้องตามกฎหมายค่ะแน่นอนค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็จะไม่ได้แค่เรียนในเรื่องของด้านไฟฟ้าอย่างเดียวเราจะมีในเรื่องของระบบควบคุมต่างๆภายในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็การติดตั้งไฟฟ้าภายในตัวเรือนนะคะแล้วก็ในเรื่องระบบของแอร์ค่ะ ก็ถ้าสำหรับเด็กๆนะคะที่ดูอยู่เนี่ยสนใจที่จะมาศึกษาต่อในแผนกวิชาช่างไฟฟ้าเนี่ยก็สามารถมาสมัครได้เลยค่ะที่วิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีค่ะตอนนี้เรายังรับสมัครอยู่เรื่อยๆค่ะ
ปิดท้ายวันนี้กับเด็กอวดดีครับ ห้ามพลาดเรื่องของภาษานะ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวครับ เรื่องใกล้ตัวและไม่ใช่เรื่องยากง่ายมาก เพียงแค่เราเปิดใจออกมา ก็จะได้เรียนรู้แล้วล่ะนะครับผมเอาล่ะน้องโฮมน้องลาต้ารอคุณผู้ชมอยู่ครับ ไปเรียนรู้ภาษาพาสนุกกันดีกว่ากับรายการเด็กอวดดี พบกับช่วงของภาษาพาสนุกครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่โฮมกับ
น้องตาต้าค่ะ
วันนี้พี่โฮมกับน้องต้ามีคำว่า ขอบคุณนะครับ มาพูดในภาษาอังกฤษไหนดูซิพูดอย่างไร
Thanks อีกคำหนึ่งนะคะ Thank you อีกทีนะคะ Thanks Thank you.
ในภาษาจีนเราจะพูดว่าเชี่ยเฉียแปลว่าขอบคุณนะครับ อีกทีนะครับเชี่ยเฉียแปลว่าขอบคุณครับผม วันนี้พี่โฮมกับน้องตาต้าก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้ดูซิครั้งหน้าจะมีคำอะไรมาแนะนำน้องๆกันอีกนะครับบ๊ายบาย